ความเงียบในค่ำคืน บางครั้งไม่ได้นำมาซึ่งความสงบเสมอไป หากแต่กลับเป็นพื้นที่สำหรับเสียงสะท้อนของสิ่งที่เราไม่สามารถปล่อยวางได้ บางครั้งเสียงนั้นเป็นเพียงกระซิบอ่อนๆของความคิดในใจ บางครั้งกลับกลายเป็นน้ำตาที่ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เสียงเหล่านี้ไม่ใช่เสียงของผู้อื่น หากแต่เป็นเสียงของวิญญาณภายในของเราเอง ที่กำลังร้องไห้ เพราะยังยึดติดกับอดีต และความทุกข์ที่ยังไม่ถูกเยียวยา เสียงนั้นสะท้อนถึงความไม่พร้อมที่จะปล่อยวาง และยังคงถือมั่นในสิ่งที่ไม่อาจควบคุมได้ สวัสดีครับผู้ฟังรายการ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องธรรมะเบาๆ ช่องเล็กๆ ที่จะพาทุกท่านไปสัมผัสธรรมะอย่างเรียบง่าย สบายใจ และเข้าถึงได้ในทุกวันครับ หลายคนอาจเคยรู้สึกว่าในบางครั้ง ชีวิตเต็มไปด้วยความสูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นการจากลา ความผิดหวัง หรือความเจ็บปวดจากความสัมพันธ์ที่ไม่สมหวัง สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่ก่อร่างสร้างเงาของความทุกข์ภายในใจเรา เมื่อใจยังยึดมั่นอยู่กับสิ่งที่สูญเสียไป วิญญาณก็เหมือนจะไม่อาจสงบลงได้ และน้ำตาก็ไหลออกมาเป็นคำตอบของใจที่ยังไม่พร้อมจะปล่อยวาง ธรรมะสอนให้เรามองเห็นความจริงของทุกสิ่ง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดา ไม่มีอะไรยั่งยืน สิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นไว้ แม้มันจะเป็นความรัก ความสำเร็จ หรือความทรงจำที่ล้ำค่า มันก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามกฎของไตรลักษณ์ ธรรมอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา การตระหนักรู้และยอมรับความจริงนี้เป็นก้าวแรกของการปล่อยวาง วิญญาณที่ร้องไห้ไม่ใช่เรื่องแปลก มันเป็นสัญญาณเตือนให้เรารู้ว่า ใจของเรายังติดอยู่กับอดีต บางครั้งเราอยากจะย้อนเวลา อยากแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาด หรืออยากกอดสิ่งที่หายไป แต่ความจริงคือ เวลาที่ผ่านไปแล้วไม่สามารถย้อนกลับมาได้ น้ำตาเหล่านั้นคือเสียงสะท้อนของความไม่พร้อมที่จะปล่อยวาง และการยอมรับความจริงว่าทุกสิ่งย่อมผ่านไป ธรรมะสอนให้เรามองเห็นความจริงของทุกสิ่ง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดา ไม่มีอะไรยั่งยืน สิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นไว้ แม้มันจะเป็นความรัก ความสำเร็จ หรือความทรงจำที่ล้ำค่า มันก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามกฎของไตรลักษณ์ ทั้งอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา การตระหนักรู้และยอมรับความจริงนี้เป็นก้าวแรกของการปล่อยวาง วิญญาณที่ร้องไห้ไม่ใช่เรื่องแปลก มันเป็นสัญญาณเตือนให้เรารู้ว่า ใจของเรายังติดอยู่กับอดีต บางครั้งเราอยากจะย้อนเวลา อยากแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาด หรืออยากกอดสิ่งที่หายไป แต่ความจริงคือ เวลาที่ผ่านไปแล้วไม่สามารถย้อนกลับมาได้ น้ำตาเหล่านั้นคือเสียงสะท้อนของความไม่พร้อมที่จะปล่อยวาง และการยอมรับความจริงว่าทุกสิ่งย่อมผ่านไป เราสามารถฝึกตัวเองให้เฝ้าสังเกตความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้น โดยไม่ตัดสินและไม่ยึดมั่น การเฝ้าดูใจอย่างตั้งใจ ช่วยให้เรารู้ว่า แม้น้ำตาจะไหลออกมา แต่มันไม่ได้เป็นสิ่งทำร้ายเรา แต่เป็นเพียงกระจกสะท้อนความเจ็บปวดที่ยังซ่อนอยู่ การปล่อยให้น้ำตาไหลออกมา เป็นกระบวนการเยียวยาใจ และเมื่อเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับความเจ็บปวดโดยไม่ยึดมั่น น้ำตาก็จะค่อยๆลดลง จนใจเริ่มสงบและเปิดรับความจริงในทุกสิ่ง การฝึกใจไม่ใช่เรื่องง่าย บางครั้งเราพยายามเก็บความเจ็บปวดไว้ภายใน เพราะกลัวการสูญเสีย หรือกลัวว่าหากปล่อยวางแล้ว จะไม่สามารถควบคุมชีวิตได้ แต่ความจริงคือการยึดมั่นในความทุกข์ไม่ได้นำมาซึ่งความสงบ การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการลืม หรือไม่รักสิ่งที่ผ่านไป แต่การยอมรับและอยู่กับความจริงอย่างสงบ การฝึกปล่อยวางเป็นกระบวนการที่ช่วยให้วิญญาณหยุดร้องไห้ และเริ่มเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบัน บางครั้งวิญญาณของเราจะร้องไห้เพราะความเสียใจที่เกิดจากการกระทำของตนเอง เราอาจเคยทำร้ายผู้อื่น ทำผิดพลาด หรือพูดสิ่งที่ทำให้คนที่เรารักเจ็บปวด น้ำตาที่ไหลออกมานั้นเป็นเสียงเตือนให้เรารู้ว่า ความรู้สึกผิดไม่ได้ถูกเก็บไว้เฉยๆ หากแต่กำลังสอนให้เราเข้าใจ และเรียนรู้ที่จะไม่ยึดติดกับความผิดพลาดเหล่านั้น การให้อภัยตัวเองเป็นหนึ่งในวิธีที่จะช่วยปล่อยวาง และทำให้วิญญาณสงบ การไตร่ตรองและสะท้อนความคิดอย่างสม่ำเสมอ เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้เรามีสติในการรับรู้ความรู้สึก น้ำตาที่ไหลออกมาเป็นเหมือนสัญญาณที่เตือนว่าเรากำลังยึดมั่นในสิ่งที่ไม่ควรยึดมั่น การเข้าใจธรรมชาติของความทุกข์ และการยอมรับว่าทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงได้ จะช่วยให้วิญญาณที่เคยร้องไห้ เริ่มเรียนรู้การปล่อยวาง ทุกครั้งที่เรานำความคิดและอารมณ์มาสังเกตอย่างไม่ตัดสิน เราจะเริ่มเข้าใจว่า ความทุกข์ไม่ได้อยู่ถาวร ความเจ็บปวดไม่ได้อยู่กับเราเสมอไป น้ำตาที่ไหลออกมาจึงไม่ใช่การพ่ายแพ้ แต่เป็นโอกาสให้เราฝึกใจและเรียนรู้การปล่อยวาง เมื่อเราสามารถยอมรับความจริงและอยู่กับปัจจุบันอย่างสงบ วิญญาณที่ร้องไห้ก็จะเริ่มสงบและไม่ร้องไห้อีกต่อไป
เมื่อเราเริ่มเข้าใจการปล่อยวาง เราจะพบว่าความทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่ต้องต่อสู้ แต่เป็นครูที่คอยสอนเราให้เข้าใจธรรมชาติของชีวิต น้ำตาที่เคยไหลออกมา เป็นสัญญาณเตือนใจให้เราหยุดและมองเข้าไปภายในตัวเอง เพื่อรู้ว่าความยึดมั่นถือมั่นใดกำลังทำให้เราทรมาน การฝึกใจให้สังเกตความรู้สึกอย่างไม่ตัดสิน เป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้วิญญาณที่ร้องไห้เริ่มสงบ ในช่วงเวลาที่เรายังยึดมั่น การร้องไห้เป็นเหมือนเสียงสะท้อนที่เตือนว่าใจของเรายังติดอยู่กับสิ่งที่สูญเสียไป บางครั้งเราพยายามหนีความเจ็บปวดด้วยการทำตัวให้ยุ่ง หรือพาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ทำให้ลืม แต่สิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงการหลบหนี น้ำตายังคงไหลอยู่ในใจ หากเราไม่ยอมเผชิญหน้ากับความจริง ธรรมะสอนให้เรามีสติอยู่กับปัจจุบัน การรับรู้ความทุกข์โดยไม่ยึดมั่น ช่วยให้เราเข้าใจว่า น้ำตาที่ไหลไม่ใช่สิ่งที่ผิด หรือความอ่อนแอ แต่เป็นการแสดงออกของวิญญาณที่ต้องการเรียนรู้การปล่อยวาง การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการลืม แต่คือการยอมรับความจริงว่า อดีตไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ และสิ่งที่เราทำได้ คืออยู่กับปัจจุบันอย่างสงบ บางครั้งการร้องไห้เกิดจากความปรารถนาและความหวังที่ไม่สมหวัง เราอยากให้ทุกสิ่งดำเนินไปตามใจคิด แต่ชีวิตไม่เคยเป็นไปตามที่เราคาดหวัง สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องธรรมดา การยอมรับและเข้าใจว่าทุกสิ่งมีการเปลี่ยนแปลงตามกฎของไตรลักษณ์ จะช่วยให้เราลดความยึดมั่น และเริ่มเรียนรู้การปล่อยวาง วิญญาณที่ร้องไห้ยังสามารถเกิดจากความคิดถึงคนที่จากไป ความสัมพันธ์ที่สิ้นสุด หรือความฝันที่ไม่สามารถเป็นจริงได้ น้ำตาเป็นการระบายความเจ็บปวด และเป็นสัญญาณเตือนให้เรารู้ว่า ต้องให้ความใส่ใจกับใจของตัวเอง การฝึกใจให้เฝ้าสังเกตความคิด ความรู้สึก และอารมณ์อย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้เรามีความเข้าใจตัวเองมากขึ้น และเรียนรู้ที่จะอยู่กับความจริงโดยไม่ยึดมั่น การทำสมาธิและการฝึกสติ เป็นเครื่องมือสำคัญในการช่วยให้วิญญาณที่ร้องไห้สงบลง การนั่งอยู่กับตัวเองอย่างสงบ และเฝ้าสังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้นอย่างไม่ตัดสิน จะช่วยให้เราเห็นความจริงว่า น้ำตาไม่ได้ทำร้ายเรา แต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเรียนรู้การปล่อยวางและเยียวยาใจ บางครั้งเราพบว่าการยึดมั่นอยู่กับความทุกข์ เกิดจากความกลัว กลัวการสูญเสีย กลัวความเจ็บปวด หรือกลัวความไม่แน่นอนของชีวิต ความกลัวเหล่านี้ทำให้ใจของเราติดอยู่กับอดีตหรืออนาคต แต่ธรรมะสอนให้เรายอมรับว่าชีวิตคือการเปลี่ยนแปลง การอยู่กับปัจจุบันอย่างสงบและไม่ยึดมั่น เป็นวิธีที่จะช่วยให้ใจหยุดร้องไห้ และเรียนรู้ที่จะสงบ น้ำตาที่ไหลออกมาอาจเป็นเครื่องเตือนใจว่าเรายังไม่เข้าใจธรรมชาติของความทุกข์ เราอาจต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวางสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ การฝึกใจให้สังเกตความคิดและอารมณ์อย่างสม่ำเสมอ ช่วยให้เรามีสติและปัญญาในการเผชิญกับความจริง และเข้าใจว่าน้ำตาไม่ใช่สิ่งที่ต้องปกปิด หากแต่เป็นเครื่องมือให้เราเรียนรู้ การฝึกปล่อยวางไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องใช้เวลาและความอดทน การยอมรับความจริงและอยู่กับความเจ็บปวดโดยไม่ยึดมั่น ช่วยให้วิญญาณที่ร้องไห้ค่อยๆเรียนรู้การสงบ น้ำตาอาจยังไหลบ้างในช่วงแรก แต่เมื่อเราฝึกใจอย่างสม่ำเสมอ ความสงบก็จะค่อยๆกลับคืนมา บางครั้งน้ำตาเกิดจากความเสียใจที่เกิดจากการสูญเสียโอกาส หรือความผิดหวังจากสิ่งที่เราหวังไว้
การฝึกใจให้ยอมรับความจริงว่าไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งได้ จะช่วยให้เราลดความยึดมั่น และเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง น้ำตาที่เคยไหล จึงกลายเป็นเครื่องเตือนใจให้เราเข้าใจความจริงของชีวิต และธรรมชาติของความทุกข์ การอยู่กับความทุกข์อย่างสงบและไม่ยึดมั่น เป็นกระบวนการที่ช่วยให้ใจเข้มแข็ง เราเริ่มเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองโดยไม่หลีกหนี น้ำตาที่เคยเป็นสัญญาณของวิญญาณที่ร้องไห้ กลับกลายเป็นสัญญาณการเรียนรู้และการเติบโตทางจิตใจ
วิญญาณที่ร้องไห้ไม่เพียงแต่สะท้อนความเจ็บปวดในอดีต แต่ยังสะท้อนถึงความไม่พร้อมที่จะยอมรับความจริงในปัจจุบัน บางครั้งเราพยายามกอดความทรงจำหรือเหตุการณ์ที่ผ่านไป จนลืมที่จะหันมามองสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า น้ำตาที่ไหลออกมาเป็นเครื่องเตือนใจว่าใจของเรายังติดอยู่กับสิ่งเหล่านั้น การฝึกสติและปัญญาช่วยให้เราเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบัน และยอมรับความจริงโดยไม่ยึดมั่น ชีวิตคือการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป ความรัก ความสำเร็จ ความเจ็บปวด หรือแม้แต่ความทรงจำ ล้วนอยู่ในสภาพของการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป การตระหนักถึงธรรมชาติของสิ่งเหล่านี้ช่วยให้เราปล่อยวางได้ง่ายขึ้น น้ำตาที่เคยไหลจะลดลงเมื่อใจเริ่มสงบและยอมรับความจริง หลายคนอาจเคยพบว่าการพยายามเก็บความเจ็บปวดไว้ภายใน เพราะกลัวว่าหากปล่อยวางแล้วจะสูญเสียความหมายของชีวิต แต่ธรรมะสอนให้เรารู้ว่าการปล่อยวางไม่ได้ทำให้ชีวิตสูญเสียค่า แต่ช่วยให้ชีวิตเป็นอิสระ น้ำตาที่ไหลออกมาเป็นการระบายความรู้สึก ไม่ใช่การพ่ายแพ้ แต่เป็นสัญญาณว่าใจกำลังเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง การฝึกใจด้วยสมาธิ การเจริญสติ และการสังเกตความคิดความรู้สึกอย่างไม่ตัดสิน เป็นวิธีที่จะช่วยให้เรารับรู้ถึงความไม่ยั่งยืนของทุกสิ่ง เราเรียนรู้ว่าแม้ความเจ็บปวดจะเกิดขึ้น น้ำตาจะไหล แต่สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงสิ่งชั่วคราว และเมื่อเราอยู่กับความจริงอย่างสงบ วิญญาณที่ร้องไห้จะเริ่มสงบลง บางครั้ง ความทุกข์เกิดจากความยึดมั่นในความคาดหวัง เราอยากให้ชีวิตเป็นไปตามที่ใจเราต้องการ แต่ความจริงคือชีวิตมีพลวัตและไม่สามารถควบคุมได้ การฝึกใจให้ยอมรับความไม่แน่นอน ช่วยให้เราปล่อยวาง และน้ำตาที่เคยไหลจะค่อยๆหยุดลง เพราะใจเริ่มเรียนรู้ที่จะอยู่กับความจริง การร้องไห้ยังเกิดจากความเศร้าโศกต่อการสูญเสียสิ่งที่รัก หรือความทรงจำที่ไม่สามารถกลับคืนมา
น้ำตาเป็นเสียงของวิญญาณที่ยังยึดมั่นอยู่ การฝึกใจให้สังเกตและเข้าใจความรู้สึกนั้นโดยไม่ตัดสิน จะช่วยให้เราเรียนรู้การปล่อยวาง น้ำตาที่เคยไหลออกมาเป็นเพียงขั้นตอนหนึ่งของการเยียวยาใจ ในบางครั้ง น้ำตาเป็นผลจากความเสียใจที่เกิดจากการกระทำของตัวเอง เราอาจเคยทำร้ายผู้อื่น หรือทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง น้ำตาที่ไหลออกมาเป็นสัญญาณให้เรารู้ว่า ความรู้สึกผิดไม่ได้หายไปเฉยๆ แต่กำลังสอนให้เราเรียนรู้และเข้าใจว่าการปล่อยวางเป็นสิ่งสำคัญ การให้อภัยตัวเองเป็นขั้นตอนหนึ่งที่จะช่วยให้วิญญาณสงบ การฝึกใจให้เฝ้าสังเกตความคิดและอารมณ์อย่างสม่ำเสมอ เป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้วิญญาณเรียนรู้การปล่อยวาง เราเริ่มเข้าใจว่าน้ำตาไม่ใช่สิ่งที่ทำร้ายเรา แต่เป็นเครื่องเตือนใจให้เรายอมรับความจริงและอยู่กับปัจจุบัน ความสงบใจค่อยๆกลับคืนมาเมื่อเราฝึกตัวเองให้ไม่ยึดมั่น น้ำตาที่ไหลออกมาเป็นเสียงของวิญญาณที่ยังไม่ปล่อยวาง และเป็นการสะท้อนว่าจิตใจยังติดอยู่กับอดีต หรือความคาดหวังที่ไม่สมหวัง การเข้าใจธรรมชาติของความทุกข์และเรียนรู้ที่จะอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า จะช่วยให้ใจหยุดร้องไห้ น้ำตาที่เคยไหลจะกลายเป็นบทเรียนของชีวิต และวิญญาณจะเริ่มสงบ การปล่อยวางไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องใช้เวลาและความตั้งใจ การฝึกใจอย่างสม่ำเสมอ การสังเกตความคิดและอารมณ์ และการอยู่กับความจริง ช่วยให้เราเรียนรู้ที่จะไม่ยึดมั่น ความทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่จะอยู่กับเราไปตลอด น้ำตาที่เคยไหลออกมาเป็นสัญญาณการเรียนรู้และการเติบโตทางจิตใจ ทุกครั้งที่เราปล่อยวาง ความเจ็บปวดและน้ำตาจะค่อยๆลดลง วิญญาณที่ร้องไห้เริ่มสงบ และเราเรียนรู้ว่าแม้สิ่งที่เรารักหรือความทรงจำที่เราถือมั่นจะจากไป แต่สิ่งที่เหลือคือสติและปัญญาที่ช่วยให้เราอยู่กับความจริง น้ำตาที่เคยเป็นเครื่องเตือนใจ จะกลายเป็นเครื่องมือให้เราเรียนรู้การปล่อยวาง และมีชีวิตอยู่กับปัจจุบันอย่างสงบ เมื่อเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับความทุกข์โดยไม่ยึดมั่น เราจะเริ่มเห็นว่า วิญญาณที่ร้องไห้ไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัว หากแต่เป็นสัญญาณเตือนให้เรารู้ว่าจิตใจยังไม่ปล่อยวาง เราอาจเคยพยายามหนีความเจ็บปวดด้วยการทำตัวให้ยุ่ง หรือพาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ทำให้ลืม แต่ความจริงคือ การเผชิญหน้ากับความจริงและความเจ็บปวดอย่างสงบ เป็นหนทางที่จะช่วยให้ใจสงบ น้ำตาที่ไหลออกมาเป็นกระจกสะท้อนความทุกข์ภายในใจ หากเรามองอย่างตั้งใจและไม่ตัดสิน เราจะพบว่าความเจ็บปวดไม่ใช่สิ่งที่จะครอบงำเรา หากแต่เป็นโอกาสที่จะเรียนรู้การปล่อยวาง การยอมรับความจริงว่าอดีตไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ และสิ่งที่เราทำได้คืออยู่กับปัจจุบันอย่างสงบ ช่วยให้วิญญาณที่ร้องไห้เริ่มสงบลง บางครั้งความทุกข์เกิดจากความคาดหวังที่ไม่สมหวัง เราอยากให้ชีวิตเป็นไปตามที่ใจเราต้องการ แต่ความจริงคือชีวิตมีพลวัตและไม่สามารถควบคุมได้ การฝึกใจให้ยอมรับความไม่แน่นอนช่วยให้เราปล่อยวาง และน้ำตาที่เคยไหลจะค่อยๆหยุดลง เพราะใจเริ่มเรียนรู้ที่จะอยู่กับความจริง การร้องไห้ยังเกิดจากความเศร้าโศกต่อการสูญเสียสิ่งที่รัก หรือความทรงจำที่ไม่สามารถกลับคืนมา น้ำตาเป็นเสียงของวิญญาณที่ยังยึดมั่นอยู่ การฝึกใจให้สังเกตและเข้าใจความรู้สึกนั้นโดยไม่ตัดสิน จะช่วยให้เราเรียนรู้การปล่อยวาง น้ำตาที่เคยไหลออกมาเป็นเพียงขั้นตอนหนึ่งของการเยียวยาใจ บางครั้งน้ำตาเป็นผลจากความเสียใจที่เกิดจากความเสียใจ ที่เกิดจากการกระทำของตัวเอง เราอาจเคยทำร้ายผู้อื่น หรือทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง น้ำตาที่ไหลออกมาเป็นสัญญาณให้เรารู้ว่า ความรู้สึกผิดไม่ได้หายไปเฉยๆ แต่กำลังสอนให้เราเรียนรู้และเข้าใจว่าการปล่อยวางเป็นสิ่งสำคัญ การให้อภัยตัวเองเป็นขั้นตอนหนึ่งที่จะช่วยให้วิญญาณสงบ การฝึกใจให้เฝ้าสังเกตความคิดและอารมณ์อย่างสม่ำเสมอ เป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้วิญญาณเรียนรู้การปล่อยวาง เราเริ่มเข้าใจว่าน้ำตาไม่ใช่สิ่งที่ทำร้ายเรา แต่เป็นเครื่องเตือนใจให้เรายอมรับความจริงและอยู่กับปัจจุบัน ความสงบใจค่อยๆ กลับคืนมา เมื่อเราฝึกตัวเองให้ไม่ยึดมั่น น้ำตาที่ไหลออกมาเป็นเสียงของวิญญาณที่ยังไม่ปล่อยวาง และเป็นการสะท้อนว่าจิตใจยังติดอยู่กับอดีตหรือความคาดหวังที่ไม่สมหวัง การเข้าใจธรรมชาติของความทุกข์ และเรียนรู้ที่จะอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า จะช่วยให้ใจหยุดร้องไห้ น้ำตาที่เคยไหลจะกลายเป็นบทเรียนของชีวิต และวิญญาณจะเริ่มสงบ การปล่อยวางไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องใช้เวลาและความตั้งใจ การฝึกใจอย่างสม่ำเสมอ การสังเกตความคิดและอารมณ์ และการอยู่กับความจริงช่วยให้เราเรียนรู้ที่จะไม่ยึดมั่น ความทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่จะอยู่กับเราไปตลอด น้ำตาที่เคยไหลออกมาเป็นสัญญาณของการเรียนรู้และการเติบโตทางจิตใจ ทุกครั้งที่เราปล่อยวาง ความเจ็บปวดและน้ำตาจะค่อยๆ ลดลง วิญญาณที่ร้องไห้เริ่มสงบ และเราเรียนรู้ว่า แม้สิ่งที่เรารักหรือความทรงจำที่เราถือมั่นจะจากไป แต่สิ่งที่เหลือคือสติและปัญญาที่ช่วยให้เราอยู่กับความจริง น้ำตาที่เคยเป็นเครื่องเตือนใจ จะกลายเป็นเครื่องมือให้เราเรียนรู้การปล่อยวาง และมีชีวิตอยู่กับปัจจุบันอย่างสงบ การฝึกใจให้มีสติอยู่กับปัจจุบันอย่างสม่ำเสมอ ช่วยให้เราเข้าใจธรรมชาติของทุกสิ่ง และลดความยึดมั่นในสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ น้ำตาที่เคยไหลเพราะความเศร้าโศก จะค่อยๆ หยุดลง เมื่อวิญญาณเริ่มเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง และใจของเราก็จะสงบอย่างแท้จริง
เมื่อใจเริ่มเรียนรู้การปล่อยวาง วิญญาณที่เคยร้องไห้ก็เริ่มสงบลง ความทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่จะครอบงำเราอีกต่อไป แต่กลายเป็นบทเรียนที่สอนให้เราเข้าใจชีวิตและธรรมชาติของสิ่งต่างๆ การฝึกใจให้สังเกตความคิดและอารมณ์อย่างไม่ตัดสิน เป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้เราเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบัน น้ำตาที่เคยไหลออกมาจะค่อยๆลดลง และวิญญาณจะสงบเย็น บางครั้งเราอาจพบว่าการยึดมั่นเกิดจากความกลัว กลัวการสูญเสีย กลัวความเจ็บปวด หรือกลัวความไม่แน่นอนของชีวิต ความกลัวเหล่านี้ทำให้ใจของเรายังติดอยู่กับอดีตหรืออนาคต แต่ธรรมะสอนให้เรายอมรับความจริงว่าชีวิตคือการเปลี่ยนแปลง การอยู่กับปัจจุบันอย่างสงบและไม่ยึดมั่น เป็นวิธีที่จะช่วยให้ใจหยุดร้องไห้ และเรียนรู้ที่จะสงบ น้ำตาที่ไหลออกมาเป็นสัญญาณของความเจ็บปวดภายในใจ และเป็นการสะท้อนว่าเรายังยึดมั่นกับสิ่งที่สูญเสียไป การเฝ้าดูความคิด ความรู้สึก และอารมณ์ของตัวเองอย่างไม่ตัดสิน ช่วยให้เราเข้าใจความจริงว่า น้ำตาไม่ใช่สิ่งที่ทำร้ายเรา แต่เป็นสัญญาณเตือนให้เราฝึกใจและเรียนรู้การปล่อยวาง การฝึกใจให้มีสติอยู่กับปัจจุบัน ช่วยให้เราตระหนักถึงความไม่ยั่งยืนของทุกสิ่ง เราเรียนรู้ว่าความเจ็บปวดเป็นสิ่งชั่วคราว และน้ำตาที่เคยไหลเป็นเพียงขั้นตอนหนึ่งของการเยียวยาใจ การฝึกใจอย่างต่อเนื่องจะช่วยให้วิญญาณสงบ และทำให้เรารับมือกับความทุกข์ได้อย่างสงบและมีสติ บางครั้งการร้องไห้เกิดจากความคาดหวังที่ไม่สมหวัง หรือความปรารถนาที่ไม่ได้รับการตอบสนอง เราอยากให้ชีวิตดำเนินไปตามที่เราต้องการ แต่ชีวิตไม่เคยเป็นไปตามที่ใจคาดหวัง การฝึกใจให้ยอมรับความไม่แน่นอนและความเปลี่ยนแปลง ช่วยให้เราปล่อยวาง และเรียนรู้ว่าแม้ความทุกข์เกิดขึ้น น้ำตาก็ไม่จำเป็นต้องไหลอีกต่อไป วิญญาณที่ร้องไห้เป็นสัญญาณให้เราตระหนักว่าใจยังติดอยู่กับสิ่งที่ไม่ควรยึดมั่น การฝึกสติและสมาธิช่วยให้เราอยู่กับความจริง และเข้าใจธรรมชาติของสิ่งต่างๆ น้ำตาที่เคยไหลจะกลายเป็นบทเรียนที่สอนให้เราเรียนรู้การปล่อยวาง และทำให้วิญญาณสงบเย็น การให้อภัยตัวเองและผู้อื่นเป็นอีกหนึ่งหนทางที่จะช่วยให้ใจสงบ ความรู้สึกผิด ความเศร้า หรือความเสียใจ เป็นสิ่งที่ทำให้วิญญาณร้องไห้ การให้อภัยและปล่อยวาง ช่วยให้ใจไม่ติดอยู่กับอดีต และลดความทุกข์ลง น้ำตาที่เคยเป็นสัญญาณของวิญญาณที่ร้องไห้ จะกลายเป็นสัญญาณของการเรียนรู้และเติบโตทางจิตใจ บางครั้ง วิญญาณที่ร้องไห้เกิดจากความคิดถึง หรือความทรงจำที่ไม่สามารถกลับคืนมา
น้ำตาเป็นการระบายความเจ็บปวดและสะท้อนความยึดมั่น การฝึกใจให้เฝ้าสังเกตความคิดและอารมณ์อย่างไม่ตัดสิน ช่วยให้เราเรียนรู้ที่จะอยู่กับความจริง น้ำตาที่เคยไหลจะค่อยๆหยุดลง เมื่อใจเริ่มสงบและยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น ทุกครั้งที่เราปล่อยวาง ความเจ็บปวดและน้ำตาจะค่อยๆลดลง วิญญาณที่ร้องไห้เริ่มสงบ และเราเรียนรู้ว่า แม้สิ่งที่เรารักหรือความทรงจำที่เราถือมั่นจะจากไป สิ่งที่เหลือคือสติและปัญญาที่ช่วยให้เราอยู่กับความจริง น้ำตาที่เคยเป็นเครื่องเตือนใจ จะกลายเป็นเครื่องมือให้เราเรียนรู้การปล่อยวาง และมีชีวิตอยู่กับปัจจุบันอย่างสงบ ทุกครั้งที่เราปล่อยวาง ความเจ็บปวดและน้ำตาจะค่อยๆลดลง วิญญาณที่ร้องไห้เริ่มสงบ และเราเรียนรู้ว่า แม้สิ่งที่เรารักหรือความทรงจำที่เราถือมั่นจะจากไป สิ่งที่เหลือคือสติและปัญญาที่ช่วยให้เราอยู่กับความจริง น้ำตาที่เคยเป็นเครื่องเตือนใจ จะกลายเป็นเครื่องมือให้เราเรียนรู้การปล่อยวาง และมีชีวิตอยู่กับปัจจุบันอย่างสงบ สุดท้าย ความเงียบที่เคยน่ากลัวกลับกลายเป็นพื้นที่สงบ น้ำตาที่เคยไหลเป็นบทเรียนแห่งชีวิต วิญญาณที่ร้องไห้ได้เรียนรู้การปล่อยวาง และใจของเราก็เข้มแข็งขึ้น การยอมรับความจริง การฝึกใจ และการให้อภัย เป็นหนทางที่ช่วยให้เรามีชีวิตอยู่กับปัจจุบันอย่างสงบ และเข้าใจธรรมชาติของทุกสิ่ง ขอพระคุณทุกท่านที่รับชมจนจบ จากช่องธรรมะเบาๆ หากชอบเรื่องราวของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องลึกลับอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ